มีหลายสิ่งในชีวิตที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของจริงๆ แต่เรากลับยึดไว้แน่น ราวกับมันคือทั้งหมดของชีวิต ความทรงจำที่เจ็บปวด ความฝันที่ไม่เป็นจริง คำพูดของใครบางคนที่ยังฝังใจ หรือแม้แต่ตัวตนในอดีตที่เราหลงคิดว่านั่นแหละคือเรา แต่รู้ไหมบางครั้งความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่สิ่งเหล่านั้น แต่มันอยู่ที่ใจเราที่ไม่ยอมวาง มือที่กำก้อนหินร้อนไม่ใช่ความผิดของก้อนหิน แต่เป็นเพราะมือเราไม่ยอมปล่อย คนที่เจ็บคือเรา คนที่เหนื่อยคือเรา ทั้งที่ความจริงเรามีสิทธิ์จะวางมันลงตั้งแต่แรก ชีวิตเราจะเบาขึ้นทันที เมื่อใจยอมรับว่า ไม่มีอะไรเป็นของเราเลยจริงๆ แม้แต่ร่างกายนี้ก็แค่ที่พักชั่วคราว เมื่อวางได้เราจะรู้ว่าอิสรภาพที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การหนีออกจากโลก แต่มันอยู่ที่การอยู่กับโลก โดยไม่ต้องแบกอะไรติดตัวเลย ไม่ต้องแบกความหลัง ไม่ต้องแบกใครไว้ในใจ ไม่ต้องแบกภาพลักษณ์ว่าต้องดีต้องสำเร็จ ต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ปล่อยได้ใจก็เป็นอิสระ ไม่ใช่อิสระแบบบินหนี แต่เป็นอิสระแม้อยู่ตรงนี้ก็ไม่ต้องทนทุกข์ มีนิทานเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังครับ เรื่องการปลดปล่อยที่แท้จริง ณ ดินแดนไกลโพ้นมีอาณาจักรชื่อว่าอันฟาซาที่ตั้งอยู่บนภูเขาที่สูงสง่า ที่นั่นมีเจ้าหญิงนามว่าลีราผู้เลอโฉม แต่เจ้าหญิงไม่เคยที่จะยิ้มเลยสักครั้ง เธออาศัยอยู่ในปราสาทกรงทองสวยงามอลังการ ประตูทุกบานทำจากเพชร ผ้าม่านปักด้วยด้ายเงิน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครล่วงรู้ นั่นคือเจ้าหญิงไม่เคยออกจากปราสาทแม้แต่ก้าวเดียว เพราะเมื่อยังเยาว์ลีราเคยถูกมังกรดำลักพาตัวไป แม้จะได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัย แต่เธอกลับไม่ลืมความกลัวครั้งนั้น นับแต่นั้นมาเธอขังตัวเองไว้ในปราสาทกรงทอง ไม่ไว้ใจใครไม่เปิดใจ ไม่ยอมแม้แต่จะออกไปนอกปราสาท เธอบอกกับตนเองว่า อยู่ในนี้ปลอดภัย จะไม่มีอะไรทำร้ายข้าได้อีก วันหนึ่งมีมังกรขาวตัวหนึ่งชื่อเอเชียบินผ่านปราสาท และมองเห็นเจ้าหญิงตรงระเบียงของปราสาท เขาไม่ได้คำรามไม่ได้ทำร้ายเจ้าหญิง แต่กลับพูดกับเธอเบาๆว่า เจ้าไม่ได้ถูกขังอยู่ณที่แห่งนี้ เจ้าแค่ขังใจตัวเองไว้ข้างในต่างหาก ลีราโกรธมากและตะโกนออกไปว่า เจ้าคือมังกร ข้าเกลียดมังกร ข้าไม่เชื่อคำพูดของเจ้าหรอก เอเชียยิ้มแล้วตอบว่า ใช่ข้าเป็นมังกร แต่มังกรที่เจ้ากลัวไม่ใช่ข้านะ มันคือความทรงจำที่เจ้ากำไว้แน่นต่างหาก ในคืนนั้นลีรานอนและเริ่มฝันถึงอดีต ภาพความเจ็บปวดได้หวนกลับมา เธอร้องไห้อีกครั้งกำมือเอาไว้แน่น แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้หนี เธอมองมันตรงๆ อย่างไม่หลบสายตาจากภาพเหล่านั้น และได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา มือของเธอที่กำแน่นก็ค่อยๆคลายออก ในวันรุ่งขึ้น เจ้าหญิงได้เปิดหน้าต่างแสงแดดสาดเข้ามาอย่างสวยงาม เธอก้าวออกจากห้องผ่านประตูที่ไม่ได้ล็อก และผ่านประตูที่แท้จริงนั่นคือใจของเธอเอง เอเชียยังรออยู่ที่ระเบียงแล้วพูดขึ้นว่า เจ้าคิดว่าข้านั้นเป็นมังกรชั่วร้าย แต่แท้จริงข้าคือมังกรของใจเจ้า ข้ารอแค่วันที่เจ้าจะไม่กลัวข้า ตั้งแต่นั้นมาเจ้าหญิงลีราไม่ได้หนีมังกรอีกแล้ว เธอยิ้มและเรียนรู้ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่มังกรตัวไหนในโลก แต่คืออดีตที่เราไม่ยอมปล่อยนั่นเอง เมื่อเธอปล่อยได้เธอก็เป็นอิสระจากข้างในตลอดไป คำถามสำหรับเรื่องนี้ ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่คุณปล่อยวางได้ทันทีชีวิตคุณจะเบาขึ้น คุณจะปล่อยวางอะไร สิ่งใดในชีวิตตอนนี้ที่คุณรู้ตัวว่ากำไว้แน่นเกินไป ความเจ็บปวดในใจคุณเกิดจากเหตุการณ์หรือเกิดจากการยึดติดกับมัน สรุปนะครับ คนเราทุกข์ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เพราะใจไม่ยอมปล่อย หากปล่อยได้ใจของเราก็เป็นอิสระ เราจะไม่ยึดติดกับอดีตความเจ็บปวดคำพูดต่างๆ และภาพลักษณ์ที่ไม่จริง ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วทุกอย่างเป็นเพียงของชั่วคราวแม้แต่ร่างกายนี้ก็เช่นกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบใจที่ปล่อยวางมาฟังเพลงนี้กันครับ
คนเราทุกข์เพราะยึดถือแน่น ความเจ็บปวดเหมือนโซ่คล้องแขนเธอปล่อยวาง ใจก็เบาสบาย อิสระเหมือนลมพัดไกล อดีตนั้นคือเงาที่จางหาย คำพูดร้ายเป็นแค่เสียงผ่านไป ภาพลวงตาไม่ใช่ความจริง ทุกสิ่งเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว ปล่อยมือจากอดีตที่ฉุดรั้ง ใจจะลอยไปไกลกว่าสิ่งที่ค้ำทุกอย่างที่ยึดติดมันแค่ภาพลวง ร่างกายนี้ก็แค่ที่พักพิง ทุกที่มีเพราะใจไม่ยอมปล่อย ความทรงจำเหมือนโซ่ที่มัดคอยหากยอมรับทุกสิ่งเป็นชั่วคราว ใจจะเบาเหมือนคนนกปลิวไหว มองฟ้าเธอ ทุกอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงเมฆเคลื่อนคล้อย ไม่มีวันจะแข็งแรงใจที่ปล่อยมันน้ำไหลในลำธารอิสระสุขใจไม่มีวันจาง ปล่อยมือจากอดีตที่ฉุดรั้ง ใจจะลอยไปไกลกว่าสิ่งที่ค้ำทุกอย่างที่ยึดติดมันแค่ภาพลวง ร่างกายนี้ก็แค่ที่พักพิง ปล่อยมือจากอดีตที่ฉุดรั้ง ใจจะลอยไปไกลกว่าสิ่งที่ค้ำทุกอย่างที่ยึดติดมันแค่ภาพลวง ร่างกายนี้ก็แค่ที่พักพิง ทุกที่นี้ก็แค่ที่พักพิง ร่างกายนี้ก็แค่ที่พักพิง ทุกที่นี้ก็แค่ที่พักพิง ร่างกายนี้ก็แค่ที่พักพิง